สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู หอมบั่วเลยครับที่มีอายุพร้อมที่จะขยายพันธุ์ครับเพื่อนๆครับ มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ มีความยาวขนาดไหนครับ มาตรฐานหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆดูนี่ครับ นี่คือหอมบั่วเลยนะครับที่มีขนาดนะครับ เหมาะสำหรับนะครับนำไปขยายพันธุ์ดูต้นนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ต้นใหญ่ครับ แล้วก็แยกเป็นนะฮะต้นเดี่ยวออกมาแล้วนะครับ แตกกอออกมานะครับ เพื่อนๆครับ นี่เลยหอมบัวเลยนะครับ ที่พร้อมในการขยายพันธุ์นะครับ นี่ฮะต้นนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆครับ ดูลักษณะอย่างนี้พร้อมนะครับในการขยายนะครับนี่ฮะ หนึ่งต้นสามารถขยายได้อีกแล้วครับเพื่อนๆครับนี่ฮะหอมบัวเลยนะครับ ที่มีอายุพร้อมในการขยายพันธุ์ลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ